คำเตือนจากเบื้องบน คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรออกห่างบุคคลเหล่านี้ ชีวิตจะล่มจม ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง 16 คำเตือนจากเบื้องบน คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรออกห่างบุคคลเหล่านี้ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ท่านผู้ฟังคะ อย่างที่ทุกท่านเคยได้ยินได้ทราบมาว่า ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีสมาธิจิตที่ดีเลิศ มีความตั้งมั่น และสภาวะจิตของท่านนั้นมีคุณภาพสูง จากการสะสมปฏิบัติสมาธิภาวนา มาข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งการใช้สภาวะจิตที่ดีนั้นไปทำกิจการหรือการดำเนินชีวิต ไม่ว่าท่านจะทำกิจการใดๆ ท่านก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยดี ซึ่งในวันนี้เราจะเล่าให้ทุกท่านฟังในเรื่องของสิ่งที่ทำให้ท่านมีจิตที่ตกลงมา หรือจิตเศร้าหมอง คนที่มีอุปกิเลสแบบใดบ้างที่เราควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าถ้าหากท่านไปคลุกคลีกับคนเหล่านี้นานๆ แล้ว สภาวะจิตของท่านที่สูงอยู่ อาจจะตกลงมาได้ และทำให้ท่านเสียพลังจิตไปโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งบุคคลดังกล่าวนั้นมีอุปกิเลสอยู่ 16 ประการ ขอให้ท่านได้รับชม รับฟัง และพิจารณาดูนะคะ บุคคลประเภทแรก หรืออุปกิเลสประเภทที่หนึ่ง คือ อภิชฌามวิสมโลภะ คือความละโมบ คนที่มีความละโมบ อยากได้อยากมี อยากเป็น อย่างไม่รู้จักพอ เห็นแก่ตัว คนประเภทนี้ท่านควรจะหลีกเลี่ยงออกห่าง บางทีคนพวกนี้ถ้ามีความละโมบมาก ก็จะนำไปสู่ความผิดศีล ฉ้อโกง หาวิธีต่างๆ ที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติที่ตัวเองอยากได้ ถ้าท่านไปอยู่กับพวกคนเหล่านี้ สภาวะจิตท่านจะถูกรบกวนมาก เพราะจิตมันคนละแบบ คนละแบบกันเลยกับท่าน กลุ่มประเภทที่สองก็คือ โทสะ คือพวกคิดพยาบาท ความคิดร้าย มุ่งจะทำร้าย ใครพูดไม่ถูกใจ ก็คิดจะตำหนิเขา คิดจะทำร้าย บางทีถึงกับฆ่าเขาเลยก็มี บางทีทำร้ายคนอื่นไม่ได้ ก็หันมาทำร้ายตัวเองจนฆ่าตัวตาย ซึ่งเป็นเพราะอำนาจพยาบาท เป็นอาการอย่างหนึ่งของโทสะ ประเภทที่สามก็คือ โกธะ หรือความโกรธ มีอะไรมากระทบเพียงสักเล็กน้อยก็โกรธ คนลักษณะนี้ท่านควรหลีกเลี่ยง เป็นคนที่โกรธง่าย แต่เมื่อหายแล้วก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นรูปแบบหนึ่งของอาการโทสะ ซึ่งเป็นโทสะจริตที่สะสมมานาน ประเภทที่สี่ก็คือ อุปนาหะ แปลว่าผู้ผูกโกรธ ใครพูดอะไรทำให้เกิดความโกรธ จะผูกใจเจ็บ เก็บไว้ ไม่ปล่อย ไม่ลืม นานแค่ไหนก็ไม่ลืม คิดแก้แค้นอยู่ร่ำไป แล้วตัวเองก็เป็นทุกข์ กระทบอารมณ์เมื่อไหร่ ก็เอาเรื่องเก่ามาคิดรวมกัน รวมกันไปว่า เขาเคยทำกับเราไม่ดี ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของอาการโทสะ ประเภทที่ห้าก็คือ มักขะ เป็นลักษณะของการลบหลู่คุณงามความดีของผู้อื่น ไม่ว่าจะพระสงฆ์องค์เจ้า บิดามารดา ผู้ที่มีพระคุณต่างๆ ซึ่งแทนที่จะปรับปรุงกลับตำหนิบุคคลเหล่านั้น ประเภทที่หกคือ การที่ไม่ยอมให้ใครได้ดีไปกว่าตน หรือเรียกว่าปาลาสะ คือการตีตัวเสมอ ยกตนข่มท่าน มักจะไม่ยอมเห็นใครดีกว่า จิตใจจะมีความอิจฉาริษยาอยู่ร่ำไป ไม่คิดว่าคนอื่นจะเก่งกว่าหรือดีกว่า แต่คิดแต่ว่าตัวเองจะดีกว่าคนอื่น เหนือกว่าคนอื่น ประเภทที่เจ็ดคือ อิจฉา ก็คือความอิจฉาริษยานั่นเอง เป็นอาการที่เห็นผู้อื่นได้ดีแล้วทนไม่ได้ เมื่อเห็นเขาได้มากกว่าเรา เขาได้รับความรัก ความเอาใจใส่มากกว่าเรา จะรู้สึกน้อยใจ อยากจะได้เหมือนเขาบ้าง ความจริงอาจจะมีมากกว่าเขาอยู่แล้ว หรือต่างได้รับเท่ากัน แต่รู้สึกน้อยอกน้อยใจ คนประเภทนี้เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ ประเภทที่แปดคือ มัจฉริยะ คือเป็นพวกประเภทตระหนี่ถี่เหนียว เป็นพวกที่ขี้เหนียว ไม่เคยบริจาคทาน อะไรนิดอะไรหน่อย ก็คิดว่าตัวเองจะเสียเปรียบ ยึดของในสิ่งที่ครอบครัวอย่างเหนียวแน่น เอาแต่จะเก็บไว้ไม่เคยแบ่งให้ใคร ถ้าอยู่กับคนประเภทนี้นานๆ ท่านจะรู้สึกอึดอัด และรู้สึกว่าจิตใจหดเหี่ยว ประเภทที่ 9 ก็คือ มายา เป็นพวกเจ้าเล่ห์หลอกลวง ไม่จริงใจ พยายามแสดงบทตัวเองให้เกินความจริง หรือจริงแล้วมีน้อย แต่พยายามแสดงออกให้เห็นว่าตัวเองมั่งมี แต่งตัวเกินเนื้อเกินตัว อยู่อย่างหรูหราฟุ่มเฟือย ทั้งที่รายได้ก็ไม่เพียงพอ บางทีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน หาซื้อเฟอร์นิเจอร์หรูๆ นาฬิกา เสื้อผ้า รถยนต์แพงๆ เพื่อจะได้เข้ากลุ่มกับกลุ่มสังคมไฮโซ และทำตัวเหมือนเขา ทั้งที่ตัวเองไม่มีเงิน ประเภทที่ 10 ก็คือ สาธิยะ เป็นพวกที่โอ้อวดหลอกลวง ชอบโอ้อวดว่าตัวเองดีกว่า เก่งกว่า พยายามแสดงให้เห็นว่าตัวเองดีกว่า เพื่อที่จะให้คนอื่นเกิดความอิจฉา เมื่อได้โอ้อวด แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความสุข ประเภทที่ 11 คือ ถัมภะ เป็นเรื่องของคนที่มีความดื้อ ความกระด้าง ไม่เคยไหว้ใคร ยึดถือแต่ตัวเอง ใครแนะนำอะไรที่ดีก็ไม่ค่อยยอมรับฟังอะไรทั้งนั้น ประเภทที่ 12 คือ สารัมภะ คือพวกที่มุ่งแต่เอาชนะคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ใครจะพูดอะไร จะทำอะไร ก็จะให้ตัวเองเหนือกว่าคนอื่นตลอด หากพูดจากันก็จะเถียง หาเหตุผลต่างๆ นานา เพื่อเอาชนะให้ได้ ถึงแม้ว่าความจริงแล้วตัวเองผิด ก็จะไม่ยอมแพ้ ประเภทที่ 13 คือ มานะ เป็นเรื่องของความถือตัว ความทะนงตัว ซึ่งเป็นลักษณะที่ตรงข้ามกับความอ่อนน้อมถ่อมตน ประเภทที่ 14 คือ อติมานะ เป็นคนที่ดูหมิ่นคนอื่น ถือว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลา จึงชอบที่จะดูหมิ่นคนอื่น จนเป็นอุปนิสัยติดตัว ประเภทที่ 15 คือ มะทะ คือผู้ที่มีความมัวเมา หลงใหลในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงาม ความเป็นหนุ่มเป็นสาว ยังไม่แก่ ยังไม่ตาย หลงในอำนาจ หลงในลาภยศ หลงในตำแหน่ง คิดว่าตัวเองจะอยู่ในตำแหน่งนี้ อยู่ในสถานะแบบนี้ตลอดไป ซึ่งความจริงแล้วไม่มีอะไรที่ยั่งยืน สุดท้ายคนเราก็ต้องคืนสิ่งเหล่านี้ไว้ในโลกทั้งนั้น เพราะทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไป และประเภทสุดท้ายก็คือ ปมาทะ คือพวกที่ชอบประมาทเลินเล่อ ไม่คิดให้รอบคอบ เป็นอาการของการขาดสติ ขาดปัญญา อาการประเภทนั้น เกิดได้ทั้งกับคนทำงาน การใช้ชีวิตส่วนตัว การหลงมัวเมา พร่ำเพ้อต่างๆ ล้วนนำมาซึ่งผลร้ายแรงต่อชีวิต ดังนั้นท่านควรหลีกเลี่ยงคนประเภทนี้ไว้ และทั้งหมดนี้เป็นบุคคลที่มีอุปกิเลสทั้ง 16 แบบ ที่ท่านผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรหลีกเลี่ยงไว้ เพื่อให้สภาวะจิตอันมีความเจริญก้าวหน้าและยั่งยืน แต่ถ้าหากท่านไปเกลือกกลั้วกับคนเหล่านี้ จิตของท่านนั้น ถ้าหากไม่แข็งแกร่งพอ ท่านอาจจะถูกดึงให้ต่ำลง และมีชีวิตที่ตกต่ำก็เป็นได้นะคะ และไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือผู้ที่ไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็ควรพยายามห่างจากบุคคลที่มีอุปกิเลสทั้ง 16 แบบนี้นะคะ แล้วชีวิตของท่านจะเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จเข้ามาในชีวิต อยู่แบบมีความสุข หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ